คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ดูหัวข้อแป๊บ บางสิ่งที่เค้าอยากบอกคุณ แต่ อะไรก็ไม่รู้ อุดปากเขาไว้ เพื่อ เอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เนาะ อะไรอุดปาก เป็นอะไร I wish we could talk about everything ฉันปรารถนาและฉันได้แต่หวังว่า เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ หรือกับเรื่องราวที่เคยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสะดุด ก็พูดสิคะพี่ ทำไมต้องปรารถนามันก็แค่แบบ ก็แค่โทรมาปะ <laughs> บางครั้งอาจจะแบบ ไม่กล้าเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบพูดในเรื่องของความรู้สึกอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วยังไงต่อจ๊ะ I love you my honey honey เอามา honey หวานใจที่รัก แม่น้ำผึ้งของพี่ ฉันรักเธอที่รัก อ่ะ บางคน หนึ่ง ที่อุดปากไว้ไม่ไม่กล้าพูดน่ะ บางคนนะ กรณีที่หนึ่ง อย่างที่บอกพูดในเรื่องของความรู้สึกไม่เก่ง จะพูดคำว่ารักมันก็เขินๆแฮะ มันไม่เป็นตัวของตัวเองอะ ปกติไม่คุ้นอะไรเงี้ยนะคะ สอง อาจจะเป็นคนที่เคยพูดแล้วล่ะค่ะ นะคะ พูด แต่ไม่ทำ จนคุณแบบว่า เศร้าๆ แปลว่าพอ อย่าว่าหลาย ไม่ต้องพูดแล้ว ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องพูดนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าพูด เอออุดปากไว้พูดไปก็คงกลัวโดนด่า นี่เคสที่อาจจะเคยพูด แต่ เก่งแต่ปาก พูดอย่างเดียวนี่ อือ ก็เลยแบบ อุดปากไว้ก่อน เดี๋ยว ถ้าฉันยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เนี่ย ฉันก็คงไม่กล้าพูดกับเธอหรอก จนแบบ ฉันทำให้เธอเห็นอย่างเงี้ยนะคะ เศร้าๆอย่าว่าหลาย อ่ะ มา I care less what about what others are saying คือ ในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะมีป้าป้าข้างบ้าน ลุงข้างบ้าน เอฟ ซี ต่างๆ ทำงานเก่ง เมาส์มอยอย่างเงี้ย เออ ชอบยุ่งเรื่องของความสัมพันธ์ชาวบ้าน อาจจะมีการพูด อาจจะพูดฝั่งเขา หรือฝั่งคุณก็ไม่รู้แหละค่ะ แบบ เฮ้ย มันจะเหมาะกันหรอ จะคบกันรอดหรอ มันไม่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่เขาบอกว่า จริงๆเขาไม่ได้แคร์นะ อืม นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้มานั่งพูดอะไรมากมายนะคะ เออ อาจจะคิดว่าทำให้เห็นนะดีว่า ว่าฉันไม่ได้แคร์จริงๆ เออ กับ ปากคำของคนเหล่านั้น I always think of our old days. ฉันคิดถึงวันเก่าๆ วันที่เราสองเคยมีช่วงเวลาพิเศษด้วยกันบ่อยมากๆนะคะ ที่อุดปากอย่างเงี้ย อาจจะเพราะว่า ไม่อยากให้รู้หรอกว่าความจำเป็นเลิศจำได้ทุก detail ในเรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณ นั่นหมายถึงว่าเป็นการที่เขาต้องยอมรับกับตัวเองว่า คุณน่ะสำคัญกับเขามากๆเลยนะนะคะอืม I love you more than you realize. ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ ก็ไม่รู้ว่าก็พูดมาดีอะไรอุดปาก เออ นะคะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ Even beautiful things can bloom out of the darkness ก็บอกว่าแม้กระทั่งสิ่งที่สวยงามเนี่ยค่ะ มันก็สามารถเบ่งบานได้ได้ในที่ที่มันมืดมิด คือเขาอาจจะเจอชีวิตที่มันมืดมืด dark dark นะคะ มาเนาะนะคะ ชีวิตต้องสู้ดราม่าเต็ม steam เนี่ยนะคะ แต่คุณเป็นสิ่งสวยงามที่มันแบบเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในที่ที่มืดนะคะ ยังมีสิ่งดีที่สวยงามอยู่นะคะ เพราะอาจจะแบบว่ามันเป็นการโชว์ว่าคุณสำคัญมากนะคะ แม้กระทั่งแบบในชีวิตที่มืดมิดหรือดราม่าของเขาอะ่ะ อืม นะคะ หรือที่อุดปากเพราะไม่อยากเล่าให้ฟังหรอกว่าชีวิตเขาอะเคยเผชิญความยุ่งยากขนาดไหนนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาเห็นด้านที่ฉันอ่อนแอ อืม Your kiss is sweeter than Japanese custard manju เขาบอกว่าจูบของคุณนะคะหวานหวานหวานมาก หวานกว่าขนมเค้กขนมคัสตาร์ดขนมไข่ใดๆอะไรเงี้ยทำไมทำไมต้องเป็น Japanese อืมเขาอาจจะชอบอนิเมะปะเออ ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรอ หรือไม่อาจจะแบบชอบเก๊กแบบพระเอกเงี้ยป่ะ เออซินเดอเรลไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ <laughs> เพื่อ อ่ะ อีกสักสองใบสิ Still deeply longing for you ยังปรารถนาที่จะได้เธอ ได้เธอ อยากจะมีเธอมากๆนะในชีวิตนะคะ แล้วก็อยากที่จะขับเคลื่อนเข้ามาหา ปั่นจักรยานมาช้าๆนะคะกำลัง on the way เงี้ยอยู่ แต่อุดปากอยู่เนี่ยนะคะ ถ้ายังไม่สามารถทำให้เห็นได้ก็คงแบบพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง หรือพูดไปก็สุ่มเสี่ยงกับการที่ฉันจะต้องโดนด่าแน่เลย ภาษีไทยมาก อ่ะ I just need time to think อืมแต่ฉันขอเวลาคิดหน่อย บางคนก็ขอมาเป็นชาติแล้ว <laughs> นะคะยังอุดปากอยู่ คือพูด คือแบบงั้นไม่พูดเลยอะอุดปากเงียบๆเนี่ยนะพูดไปก็โดนด่า จะคิดไปอีกนานไหมอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ เออ พูดก็โดน ไม่พูดก็โดน นะคะก็เวลาฟังไอ้พวกเนี้ยนะ พลังงานอาจจะตรงเนาะ แต่ว่าถ้าชีวิตตอนเนี้ยคุณแฮปปี้แหละ บางคน move on ออกมาแล้ว ก็ไม่ต้องกลับไปนะ เพราะว่าบางคนนะเขายังวนๆอยู่อะคุณคุณก็อาจจะต้องควรเลือกความสุขให้กับตัวเองอะรู้ได้นะ อยากรู้ก็รู้ได้ ความรู้สึกเขา แต่ตัวเราเนี่ยรับผิดชอบความสุขของตัวเอง ถ้าไปวนแล้วแบบยังรู้ว่ายังเป็นเหมือนเดิมหรือ โอเค ถึงจะรู้สึกแต่ความสัมพันธ์ก็อีอย่างนี้เหมือนเดิมเนี่ยยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมนะดีขึ้นแบบ goes in goes out เนี่ยผีเข้าผีออก ก็ไม่ไหวนะสาว ไม่ไหวนะหญิงนะคะ เลือกความสุขให้กับชีวิตตัวเองเนาะ